เนี่ยครับพอพูดถึงเชียงใหม่เนี่ยนะครับก็ถ้าในแง่ของการเมืองก็ถูกขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทยทีนี้นะครับไปดูสัญญาณจับสัญญาณของเพื่อไทยกันหน่อยก่อนหน้านี้นะครับเมื่อช่วงวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดกันยายนปีที่แล้วนี่ครับที่เพื่อไทยเนี่ยเขาไปจัดเวทีใหญ่เขาใช้ชื่องานว่าสะบัดชัยเพื่อไทยมาเหนือ
ครับ
นี่ครับแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่เพื่อไทยเนี่ยจัดกิจกรรมใช้เวลามากกว่าหนึ่งวันเพราะว่าเขาไปเนี่ยเก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็การจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็มีการวางตัว คุณจักรพลตั้งสุทธิธรรมสสเชียงใหม่เขตสามแล้วก็รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นผู้สมัครสสสมัยหน้าในเขตที่หนึ่งนะครับซึ่งเขตที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อนะฮะว่าน่าจับตามองอย่างไรคุณจักรพลตั้งสุทธิธรรมนี่นะครับเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ผู้บริหารกลุ่มเทพพยอมกรุ๊ปเจ้าของกิจการตลาดสดต้นพยอมและโรงแรมพิงพยอมก้าวเข้าสู่ถนนทางการเมืองเนี่ยใต้ร่มเงาของเจ๊แดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ คุณจักรพลนะครับอยู่ในกลุ่มสสรุ่นใหม่ระดับดาวเด่นของเพื่อไทยแล้วก็เติบโตเร็วมากเพียงแค่สสสมัยแรกเนี่ยก็ได้ตำแหน่งรองเลขาธิการพรรคเลือกตั้งปีหกสองสนามเขตหนึ่งอำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะครับ
ครับ
คุณทัศนีบูรณุปกรณ์นะครับได้คะแนนไป สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ คะแนนเอาชนะคุณชนะสุพรีนะครับขออภัยครับเอาชนะคุณสุพรีฉัตรกัญญารัตน์จากพรรคอนาคตใหม่ ที่ได้คะแนน สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนนห่างกันแค่ประมาณเจ็ดร้อยคะแนนเท่านั้นนะครับตอนนั้นเนี่ยทำให้แกนนำเพื่อไทยเองเนี่ยก็ตกใจกับผลการเลือกตั้งครั้งนั้นเหมือนกันเพราะว่าคุณทัศนีเนี่ยเป็นตัวแทนบ้านใหญ่บูรณุปกรณ์และสสเชียงใหม่หลายสมัยเฉือนชนะผู้สมัครสสหน้าใหม่แบบโนเนมโนเนมไปแค่เจ็ดร้อยคะแนนเท่านั้น เหตุนี้เองนะครับก็ทำให้เพื่อไทยเนี่ยจึงไม่ประมาทก้าวไกลครับ
ครับ
ถามว่าศัตรูของเพื่อไทยจริงๆแล้วตอนนี้คู่แข่งคือใครน่าจะเป็นก้าวไกลมากกว่าเพราะว่าพฤติกรรมของคนที่จะไปเลือกตั้งในเขตเมืองเนี่ยของเชียงใหม่ได้เปลี่ยนไปแล้ว
อืม
ทีนี้ก็มีการสลับเขตกันด้วย
คือ ใช่นะฮะก็คือการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้เนี่ยเชียงใหม่เขตหนึ่งนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะเป็นสมรภูมิที่เพื่อไทยสุ่มเสี่ยงจะพ่ายค่ายสีส้มเนี่ยตอนแรกเนี่ยมีการประกาศรายชื่อสสภาคเหนือเฉพาะเขตหนึ่งเชียงใหม่บอกว่าคุณทัศนีบูรณปกรณ์เนี่ยนะครับจะย้ายจากเขตหนึ่งไปเขตสามนะครับไปที่อำเภอสันกำแพงและดอยสะเก็ดก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปสืบเนื่องจากบอกว่าการเลือกตั้งนายกอบจเชียงใหม่เนี่ยตระกูลบูรณุปกรณ์นั้นเนี่ยเปิดศึกชนตัวแทนเพื่อไทยร้อนถึงทักษิณตอนนั้นเนี่ยต้องเขียนจดหมายมาอ้อนคนเสื้อแดงเนี่ยให้เลือกคนเพื่อไทืย
อ ม อืม
ถึงโค่นบ้านใหญ่บูรณุปกรณ์ได้ จริงๆแล้วเนี่ยการเลือกตั้งนายกอบจคนนั้นเนี่ยสสทัศนีก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับญาติในตระกูลนั้นนะครับซึ่งเป็นเหตุผลของการสลับเขตสลับคนก็น่ามาจากเรื่องของกลัวแพ้พรรคก้าวไกลมากกว่านั่นคือสิ่งที่เขามีการคาดการณ์กันเอาไว้นะครับนับตั้งแต่ตอนนั้นมาเนี่ยครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เตรียมการในการวางตัว
อืม ครับ
นะครับคนที่จะลงนะครับที่นั่งในจังหวัดเชียงใหม่เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าสิ่งหนึ่งสิ่งที่เขาต้องทำเนี่ยก็คือเขาเนี่ยต้องเผชิญกับแคมเปญของพรรคก้าวไกลที่เรียกกันว่า
อืม อา
เน็ก เนี่ยนะฮะ
อืม ก้าวไกลเน็ก
ก้าวไกลเน็กนะฮะ
อืม
ซึ่งคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเองก็จัดแคมเปญนี้เปิดว่าที่ผู้สมัครสสเชียงใหม่พรรคก้าวไกลเก้าคนไปเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมปีหกห้าแล้วด้วย
ครับ ก็ที่น่าสนใจก็คือเชียงใหม่เขตหนึ่งนี่แหละครับ คุณเพชรรัตน์ใหม่ชมพู และเขตสามคุณณัฐพงษ์ณัฐพลโตวิจักรชัยกุลนะครับ คุณเพชรรัตน์ใหม่ชมพูเนี่ยเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ และก็เป็นอดีตผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่นะครับ ได้ลงพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ ในนามตัวแทนกลุ่มเส้นด้ายเชียงใหม่ ทำงานอาสาภาคประชาชนมาร่วมสองปีนะครับ เขตหนึ่งเนี่ยเป็นพื้นที่ที่พรรคก้าวไกลหมายมั่นปั้นมือจะเอาชนะให้ได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเทียบคะแนนเสียงแล้วเนี่ยจากการเลือกตั้งครั้งก่อน คือมันห่างกันแค่เจ็ดร้อยกว่าคะแนนนะครับ ก้าวไกลเองก็มองว่าถ้าสู้อีกสักนิดนึงเนี่ยน่าจะเอาชนะเพื่อไทยได้ ส่วนเขตสามนะครับ คุณณัฐพลลูกชายของคุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล อดีตรองนายกรัฐมนตรี อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับ แล้วก็อดีตสสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย ต้องเจอกับนักการเมืองรุ่นพี่อย่างคุณทัศนีบูรณุปกรณ์นี่แหละครับ ที่สลับมาลงเขตสาม จะว่าไปแล้วเนี่ยนะครับ อย่างที่ได้รายงานไปนะฮะว่าก้าวไกลเนี่ยถ้าจะลุ้นจริงๆก็คือเขตหนึ่งอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ
ครับทีนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ เพื่อไทยเนี่ยเขาไปเนี่ยกันยาไปมาแล้วใช่ไหม
ครับ
ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง
อ่า
เขาไปอีกนะ เขาไปอีกครับพรรคเพื่อไทยไปอีกไปเปิดเวทีปราศัยนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเขาบอกว่าคราวนี้ไปเนี่ยเขาเปิดว่าที่ผู้สมัครสสเนี่ยสิบเอ็ดเขตตั้งเป้ากวาดเรียบเลยแต่ตอนนี้ต้องปรับแล้วนะ
ครับ
ต้องปรับแล้วคุณผู้ชมเดิมเนี่ยเขาคาดการณ์กันว่าเชียงใหม่เนี่ยจะมีที่นั่งเนี่ยสิบเอ็ดที่นั่ง
อืม
นะครับจากเก้าใช่ไหม
ครับใช่ฮะ
จะไปเป็นสิบเอ็ดแต่ตอนนี้เนี่ยล่าสุดกกตประกาศเนี่ยเป็นแค่สิบนะ
อย่างเป็นทางการคือ สิบ เขต
สิบเขตสิบที่นั่งเท่านั้นตอนนั้นเนี่ยหมอชลน่านเนี่ยแนะนำว่าที่ผู้สมัครสิบเอ็ดเขตเนี่ยเรียงตั้งแต่เขตหนึ่งเลยจักรพลตั้งสุทธิธรรมเขตสองณัฐพัฒน์รัฐผัไทยเขตสามทัศนีบุรณุปกรณ์เขตสี่วิทยาทรงคำเขตห้าจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เขตหกบรรจงศักดิ์วงรัตนวรรณเขตเจ็ดนิติกรวุฒินันชัยเขตแปดสุรพลเกียรติชยากรเขตเก้าศรีโสภาโกฏคำลือเขตสิบโกวิทพิริยะอดันเขตสิบเอ็ดนายแพทย์ไกรดาบธรรมทีนี้เนี่ยเขตสิบเอ็ดเนี่ยจะยังไง
ครับ อืม
จะยังไงนะฮะ
ก็
จะยังไง
ถ้า ถ้าไม่ส่งแล้วสมมติอ่ะหนึ่งถึงสิบเหมือนเดิมแค่ตัดสิบเอ็ดออก จะลงตัวไหมอ่า
เออก็ก็ไม่รู้นะฮะหมอชลน่านเนี่ยบอกว่าเคยจำคำว่าคิดใหม่ทำใหม่ได้หรือไม่นั่นคือคำเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จากคิดใหม่ทำใหม่เพื่อไทยทุกคนมาเดี๋ยวนี้
โอ้
เป็นคิดใหญ่ทำเป็น
อืม
คนที่คิดใหม่ทำใหม่อยู่ต่างประเทศมาช่วยเราไม่ได้เลยส่งแก้วตาดวงใจมาทำหน้าที่แทน
อืม
นั่นก็คือคุณอุ๊งอิงแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นคุณอุ๊งอิงเนี่ยร้องเพลงสาวเชียงใหม่ด้วยนะ
อ
เออื
มเอาตอนขึ้นเวที
ตอนขึ้นเวที
อืม
ร้องเพลงสาวเชียงใหม่นะครับคือหลังจากลุกขึ้นปราศัยปุ๊บร้องเพลงสาวเชียงใหม่เลย ไหนไหนลองร้องสิ
เขาเขามานิดเดียวแหละเขาบอกเออข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่บ่เมินเต้าใดจะลาคลอดแล้วได้แค่นี้แล้วเขาก็
ฟังไหมฟังไหม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ฟังไหม
อ่ะลองดูสักนิดหนึ่ง อ่ะโอเคไม่เป็นไรไม่ได้ไม่มีช่วงนั้นไม่ได้เตรียมช่วงนั้นไว้
ทีมงานบอกว่า ที ทีมงานบอกว่ามีแต่เสียงตอนหาเสียงแหละนะฮะ
เออคือคือตอนเขาขึ้นเวทีนั่นแหละเขาก็ทำเอ่อทำทีเป็นเหมือนร้องเพลงสาวเชียงใหม่นำขึ้นมาอ่า
คือไปเชียงใหม่เนี่ยว่าข้าเจ้าเนี่ยเป็นสาวเชียงใหม่พอไปนครศรีธรรมราชบอกว่าข้าเจ้าเป็นสะใภ้
อืม นครศรีธรรมราช
คน
คนใต้
คนนครอ่า
อืม
นะฮะนี่ก็เขาก็ไปนะครับทีนี้เนี่ยครับการไปหาเสียงของพรรคเพื่อไทยที่ จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยคุณผู้ชมครับ
ครับ
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วก็ในฐานะว่าที่ผู้สมัครจังหวัดเชียงใหม่เองเนี่ยออกมายอมรับเลยนะว่าวันนี้เนี่ยเพื่อไทยเนี่ยสิ่งที่
อืม
หวั่นวิตกมากที่สุดเนี่ยนะฮะแล้วก็คิดว่าคู่แข่งที่สำคัญเนี่ยมันไม่ใช่รวมไทยสร้างชาติไม่ใช่พลังประชารัฐไม่ใช่ประชาธิปัตย์แล้วก็ไม่ใช่ภูมิใจไทยนะแต่เป็นก้าวไกลครับ
ครับ ใช่ครับคุณจุลพันธ์เนี่ยบอกว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคคู่แข่งสำคัญบางเขตเลือกตั้งนะฮะ ถ้าสมมติถ้าเราจะเจาะเลยเนี่ยตามข่าวมันไม่ใช่บางเขตแล้วอย่างน้อยๆเนี่ยคือเขตหนึ่งชัดเจนที่สุดนะฮะซึ่งทุกเขตเนี่ยมีคะแนน แต่ว่าจะผ่านไปสู่ชัยชนะหรือไม่เนี่ยประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินใจขณะเดียวกันเนี่ยนะครับคุณจุลพันธ์ก็บอกว่าตัวเองเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังนำอยู่นี่ นอกจากนี้เนี่ยอธิบายถึงเหตุผลการสลับเขตเลือกตั้งของว่าที่ผู้สมัครคือคุณจักรพลตั้งสุทธิธรรมนะครับที่เคยเป็นสสเขตสามแล้วก็เอามาลงเป็นว่าที่ผู้สมัครเขตหนึ่งแทนคุณทัศนีบูรณุปกรณ์เนี่ยบอกว่ามันเป็นการบริการมันเป็นการบริหารจัดการภายในพรรคเพราะว่าที่ผู้สมัครแต่ละคนมีจุดเด่นที่แตกต่างกันเช่นคุณจักรพลเนี่ยมีจุดเด่นเรื่องการท่องเที่ยวส่วนคุณทัศนีมีจุดเด่นเรื่องการต่อสู้ประชาธิปไตยจึงเป็นการวางตำแหน่งให้เหมาะสมในแต่ละจุด ส่วนตนเนี่ยก็สลับมาลงเขตแทนบิดาคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์นะครับเนื่องจากคุณสมพงษ์เนี่ยขยับไปเป็น ไปลงบัญชีรายชื่อก็ตั้งเป้านะครับเดินหน้าว่าจะได้ชัยชนะทุกเขตมั่นใจไม่มีปัญหาอะไร
อืม
นี่ขนาดมั่นใจเนี่ยแต่ว่ามีการสลับเขตกันแล้วเพราะดูแล้วว่าเขตหนึ่งเนี่ยถ้าวางคุณทัศนีเหมือนเดิมเนี่ยก้าวไกลมีสิทธิ์ที่จะตีตื้นและเอาชนะได้เพราะว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้วมันห่างแค่เจ็ดร้อยกว่าคะแนนเท่านั้น
ครับ คือจะเอาคนรุ่นใหม่มา
อืม
จะเอาคนรุ่นใหม่มาสู้
ก็เลยสลับเอาคุณจักรพลไปลงแทนซะ
ครับ